ถ้าถ้าดีสุดนี่คือต้องเปิดเพลงอะไรฮะ
ดีสุดก็ต้องเปิดเพลง My You Are My Everything
You are my everything. You are my everything.
ใช่ต้องเปิดเพลงมันดีเลย
ตายแล้วกูเอ้ยบ้า
มันดีเลย
มันดีเลย
ใช่
เออผมลืมหนังสือไปนี้ก็ที่เขาส่งมาไม่ไม่ได้เตรียมมันก่อน
ไม่ได้เตรียมเวลามีเกิน
มันจะที่สุด so good เพิ่มร้อยบาทเองนะครับผมอ่ะ
ต้องฮะ
มาต่อกันมีอยากจะอวดเพิ่มมันไม่ได้มีแค่ลำโพงหรือว่าอะไรแบบนี้นะ
ถูกถูกคุณพูดไปก่อน
สิ่งต่อมาคืออะไรสิ่งต่อมาคุณหายไปไหนคุณหายไปไหนอ๋อ
ไปตด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เปิดกระจกไหมตดไม่เปิดฝั่งมึงอะมันร้อนให้ดูรับแสงอาทิตย์นะ
อ่ะอยู่กับพีพีสองคนไปก่อนเดี๋ยวมา
ไม่อยู่
เดี๋ยวมา
ไม่อยู่
เดี๋ยวมา
ไม่อยู่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่อยู่เหรอจะรอเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เออจะไปด้วยเหรออยู่กับพี่เขาสิเออเดี๋ยวรอบิวกิ้นแป๊บนึงแล้วกันสมมตินั่งนั่งอยู่ผมปวดอึเดี๋ยวผมไป
เลย
ผมไปก่อนเลย
ตรงนี้เลยก็ได้เอากระโถนมาเอากระโถนมา
สามารถเฮ้ยสามวันสองคืนนี่พีพีไปอยู่วะ
เฮ้ยเวลาไปถ่ายรายการนี่ผมไซส์นี้เลย
ไซส์นี้เลย
ไซส์นี้เลยใช่
ผมไม่เชื่อว่าพีพีอยู่ไซส์นี้สามวันสองคืน
อยู่อยู่
เหรอ
อยู่
อยู่เพราะใช้สามใบไซส์นี้อยู่เพราะใช้สามใบไซส์นี้
เออถ้าแต่เอออันเนี้ยอาสามวันพีพีสามวันสองคืนพีพีอันนี้อยู่แต่ถ้าเจ็ดวันต้องใหญ่กว่านี้ละ
ต้องใหญ่กว่านี้
แต่ถ้าผมมาเจ็ดวันนี้ได้นะกินได้ปะ
เหลือด้วย
ได้ไม่ได้หรอ
หรอ
ไม่พอ
เข้าไปแล้วไม่มีอะไรเลยเข้าเข้าเข้าไปแล้วไม่มีอะไรเลยพีแหมงั้นผมชิมเลยนะ
ชิมเลย
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก่อนที่จะชิมกัน
เราต้องล้างมือก่อน
ใช่เราต้องฉีดแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ลงแอลกอฮอล์ลงไปที่มือลงไปที่มืออืมในสีหน้าอ่านะฮะช่วงนี้ย้ำเตือนทุกคนนะครับว่า
จริงจังอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอ
เป็นยังไงก็ต้องไปให้สุด
ดมก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยของผมนี่
อ๋อได้กินเช็คเช็คตัวเอง
คั่วพริกเกลือของลุงศักดิ์นี่คือของจริงนะคือเริ่มชิมไปชิมมาเริ่มหยุดไม่ได้นะฮะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี ที่เธอได้มีคนอย่างฉัน
ไหนลองแกะก็แกะแกะให้ดูเลยแกะ
เก่งตบมือตบมือให้ดี
Spicy lobster
ขอขอกิน spicy lobster ได้ไหมอ่ะ
Mac and cheese Original อยากกิน mac and cheese
โอเคผมอยากกิน lobster เออหรือว่ากินอยากกิน lobster ป่ะ
Original อ่ะ
Original
อะไรนะ
อยากกินรสอะไร
ผมกินที่ทุกรสอ่ะผมชอบทุกรส
โอเค โอเค
ชอบมาก
ไหมฮะเหมือนบาร์บีคิวนะมันจะเป็น
พอแล้วจ้ะ
อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแตก
อันนี้
แตก
แตกอันนี้จะของชีส
นี่รสอะไรครับ
Mac and cheese
Mac and cheese อ๋อชอบมากพีพีจะสั่งทุกทีเวลาไปกินข้าว
นะฮะ
จะต้องสั่ง mac and cheese
I love it when Billkin randomly spits facts about P P. Let's see another one.
ตัวคิดว่าตัวเองทำอาหารเมนูไหนอร่อย
พี่ว่าสเต็กนะ
เวลามาทำทีก็จะต้อง อุ้ย ไม่เห็นมีโรสแมรี่เลย
เออ
ขับไปซุปเปอร์ซื้อโรสแมรี่สักหน่อย ใจอยู่ก้านเดียวใจอยู่ก้านเดียว
แล้วส่วนบิวกิ้นล่ะบิวกิ้นคิดว่าตัวเองทำอาหารอร่อย
ทำอาหาร
ผมจะอร่อยเลย
ผมก็ทำสเต็กอร่อยนะ
เออมีการขิงกันเล็ก
เพราะเราไม่ไปซื้อรสแมรี่ไง
ผมไม่ต้องไม่ต้องซื้อ มีของเขาเหลือไว้เต็มเลย
นี่มันมีมันมีรส sour cream ป่ะ
ไม่มีไม่มี sour
ในนี้ไม่ไม่ได้เอามา
อ๋อไม่มี sour cream
เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
กล่องมันความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกัน
นี่ไงรส sour cream
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ ก็ใช่ไง แล้วเมื่อกี้ถามบอกไม่มี
เออ
Wait a minute, Kin. The one who told you there's none should be.
ไม่มีไม่มี
sour cream ขอโทษ
หมายถึงไม่มีอันเล็ก
ไม่ถึงว่าไม่มีอันเล็กให้กินไง
อ๋อ ใช่ใช่
อันใหญ่ก็ไม่มีด้วยใครเอาไปหาใครไปกินเนี่ย
นี่ไงอร่อยจะตายเนี่ยปูยักษ์ผัดซอสได้โค
พี่กินไม่หยุดกินไม่หยุดของจริงเลยนะ เอาล่ะ กินเราต้องวางเท่านี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่า
อ่า
นะ
มาเร็วเริ่มกินเร็วมาเล่นเกม
เออมาเล่นเดี๋ยว เฮ้ย กินให้หมดเลยปะล่ะ เออ อ่าบิวกิน
คนเมนเยอะมาก
ฮะ
ครับคุณคิมยูเนี่ยบอกว่า when you finish the live will you go for dinner together
ให้พีพีตอบ
We all know Billkin can't lie and he often digging his own grave by spilling the tea himself. So it's maybe I guess his new tactic is letting P P take care of suspicious questions.
น้องๆได้มีโอกาสเห็นโปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ที่ เอ็ม บี เค แล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
อ่าได้ไปดูมาแล้วเนาะ
ได้ไปดูมาแล้ว
ไปดูด้วยกันหรือเปล่า
ใช่ฮะ
ไม่ก็คือแฟนคลับทำให้เราไงเราก็ต้องไปดูด้วยกันเพื่อให้แฟนคลับดีใจใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อิ่มแล้วเพราะว่าเรากินเลจนอิ่ม
อืม
No, he's not full, and so does Billkin. There are fans saw B K P P dining together at a barbecue place after this live. And there are even a fan said she saw Billkin hold Maggie, P P's dog. They probably look like this.